มาจ้า หัวข้อต่อไปเป็นการลบจำนวนเต็มนะคะ แต่ก่อนจะขึ้นเราขอมีข้อตกลงกันก่อนนะ อ่ะ ดู ลบ ลบสอง ข้อตกลงก็คือลบ ลบสอง จะมีค่าเป็น สอง หรือ บวกสอง นั่นเอง อ่ะ เช่นเนาะลูก ลบ ลบ ห้า ก็จะมีค่าเป็น ห้า หรือ บวกห้า หรือ ลบ ลบ ยี่สิบ จะมีค่าเป็น ยี่สิบ หรือบวก ยี่สิบ ก็ได้เนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างของเรา ตัวอย่างที่หนึ่ง สี่ ลบหก สี่ เป็นจำนวนเต็มบวก ก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไป ลบหก เป็นสีแดงเนาะ ก็ต้องมีหกแท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหมือนเดิมจ้ะลูก จับคู่ จำนวนตรงข้ามกันจะเท่ากับศูนย์ เห็นไหม สี่ สี่ เซตนี้ก็เป็น ศูนย์ ตอนนี้หนูจะเหลืออะไรลูก เหลือสีแดงสองแท่ง เพราะฉะนั้นก็จะได้ลบสอง อ่า ดังนั้น สี่ ลบหก จะได้ลบสอง อ่า ตัวอย่างต่อไป ลบสาม ลบห้า ลบสาม เป็นจำนวนเต็มลบ ก็จะมีแท่งอยู่ สามแท่ง สีแดง หนึ่ง สอง สาม ลบห้า ก็จะมีแท่งสีแดงอยู่ห้าแท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบนี้จะจับคู่ให้มันเท่ากับศูนย์ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันเป็นแท่งสีแดงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จับมารวมกันเนาะ หนูก็นับเลย จับรวมกันแล้วได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นเราจะได้ลบแปด จึงสรุปได้ว่า ลบสาม ลบห้า เท่ากับ ลบแปด นั่นเอง อ่ะ ต่อไป สาม ลบ ลบสอง อ่ะ เรามีข้อตกลงกันตั้งแต่ต้นคลิปเนาะว่า ลบ ลบสอง ต้องมีค่าเป็น สอง หรือ บวกสอง เพราะฉะนั้นครูขอเปลี่ยน จาก สาม ลบ ลบสอง ครูก็จะเปลี่ยนได้เป็น สาม บวกสอง ไม่งงเนาะ ลบ ลบสอง เปลี่ยนเป็นบวกสอง อ่ะ มาดูเหมือนกัน สาม เป็นจำนวนเต็มบวก ก็นี่ หนึ่ง สอง สาม สอง ก็เป็นจำนวนเต็มบวก หนึ่ง สอง อ่ะ คราวนี้เหมือนกันค่ะ สีเดียวกันก็จับมารวมกันเลย เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า หนูก็จะได้บวกห้า หรือ ห้า นั่นเอง สรุป สาม ลบ ลบสอง เปลี่ยนเป็น สาม บวกสอง เท่ากับ ห้า อ่ะ คลิปถัดมา ตัวอย่างถัดมา ลบห้าลบลบสี่อ่าเกิดอะไรขึ้นลูก ตัวนี้อีกแล้ว ลบลบสี่หนูต้องเปลี่ยนใหม่ให้เป็น สี่ หรือบวกสี่ก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเรามาเปลี่ยน ได้เป็น ลบห้าบวกสี่อ่ะ ลบห้าเป็นลบก็จะเป็นแท่งสีแดงห้าแท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บวกสี่เป็นแท่งสีสีน้ำเงินสี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ารอบนี้สีต่างกัน จำนวนต่างกัน ตัดกันเป็นศูนย์ตอนนี้หนูจะเหลือ สีแดงอยู่ หนึ่งแท่งเนาะ เพราะฉะนั้นสีแดงหนึ่งแท่งก็เป็น ลบหนึ่งสรุปได้ว่าลบห้าลบลบสี่เท่ากับ ลบหนึ่ง โอเคนะ อ่ะ มาดูตัวอย่างนี้บ้าง เก้าลบเจ็ด อ่ะ สมมติลองทำเป็นแท่ง เก้า เก้าเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นต้องเป็นแท่งสีน้ำเงินเก้าแท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวหลังเป็น ลบเจ็ด แสดงว่าเป็นสีแดงเจ็ดแท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า จับคู่ตัดกัน เศษนี้กลายเป็น ศูนย์ หนูก็จะเหลืออะไรคะ สีน้ำเงินสองก็คืออะไรนั่นเอง บวกสองหรือ สองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเก้าลบเจ็ดได้ สอง อ่ะ ต่อไป ข้อที่สอง หนึ่ง เฮ้ย หนึ่ง ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นมีแท่งหนึ่งแค่ หนึ่งแท่ง อ่ะ ตัวหลัง ตัวหลังเป็นลบเจ็ด แสดงว่ามีแท่งสีแดงอยู่เจ็ดแท่ง อ่า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จับคู่ ปรึ้ง เหลืออะไรลูก เหลือสีแดง เหลือสีแดงกี่แท่งล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือสีแดงหกแท่ง เพราะฉะนั้นหนูจะได้ลบหก ข้อนี้ก็เลยตอบ ลบหก โอเคเนาะ อ่ะ ถัดมา อ้าว ตัวตั้งเป็นลบสอง ลบสองแสดงว่ามีสีแดง สีแดงกี่แท่ง สองแท่ง หนึ่ง สอง มาดูตัวหลังบ้าง อ้าว ตัวหลังลบเจ็ด ก็เป็นแท่งอะไรเหมือนกัน แท่งสีแดงอยู่เจ็ดแท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สีเหมือนกัน ตัดกันได้ไหม ตัดกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนูต้องนับรวมกัน อ่า นับรวม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห เพราะฉะนั้น หนูจะได้ ลบเก้า ทำไมเป็นลบล่ะครู ก็มันเป็นแท่งสีอะไร แท่งสีแดง ซึ่งแท่งสีแดงติดลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ลบเก้า อ่ะ ข้อต่อไป เฮ้ย สังเกตเห็นอะไรลูก สังเกตเห็นอะไร นี่ไง เกิดอะไรขึ้นคะ มันเป็น มันเป็นอะไรลูก ลบ ลบห้า ข้อตกลงเขาบอกเราบอกว่าอะไร ลบ ลบห้าของเราต้องมีค่าเป็นห้าหรือบวกห้า เพราะฉะนั้นหนูต้องทำการเปลี่ยนมันก่อน เออ เก้า บวกห้า โอ้โห เก้าบวกห้าง่ายมาก เก้าบวกห้าก็ได้อะไรเลย สิบ สี่ โอเคเนาะ อ่ะ ต่อมา อ้าว เหมือนกันเลย อีกแล้ว ลบ ลบ สาม ลบ ลบ สาม เป็นเท่าไหร่ เป็นสาม หรือบวกสาม เพราะฉะนั้นหนูก็เปลี่ยนตัวนี้ อ่ะ ตัวตั้งเป็นลบเจ็ดเหมือนเดิมนะ ลบเจ็ด แต่ตัวหลังเปลี่ยนจากลบลบสามเป็นบวกสาม อ่ะ โอเค คนละสีแน่นอน เพราะว่าอะไร ข้างหน้าเป็นลบเจ็ด ลบเจ็ดมีกี่แท่งสีแดง ก็มีเจ็ดแท่ง หนูก็ขีดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแท่ง อ่ะ ตัวหลังเป็นไร บวกสาม บวกสามต้องเป็นแท่งสีน้ำเงินสามแท่ง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคไหม สีต่างกัน จับกันให้เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นหนูจะเหลือสีแดงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แท่ง แท่งที่เป็นสีแดงก็จะต้องติดลบสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบสี่ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะจ๊ะ มีทั้งหมด สิบสอง ข้อ ลองทำดู